ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี ในงานฉลององค์หลวงปู่ทวดเพื่อสมทบทุนสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ทอดณวัดบึงตาหอมตำบลดอนเกาะกาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรางานเริ่มวันที่ 12 ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2558 เนื่องด้วยทางวัดบึงตาหอมและคณะกรรมการวัดได้ดำเนินการก่อสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่อันเป็นศูนย์รวมศรัทธาของสาธุชนทั้งหลายอันเป็นที่พึ่งทางใจบัดนี้งานก่อสร้างดำเนินการไปใกล้จะเสร็จแล้วแต่ยังขาดปัจจัยในการตกแต่งฐานและบริเวณรอบฐานเพื่อให้แล้วเสร็จสมบูรณ์จึงขอบอกบุญแด่ท่านสาธุชนทั้งหลายร่วมบริจาคทรัพย์เป็นเจ้าภาพในการก่อสร้างเพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ต่อไปกำหนดการวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2558 เวลา 14 นาฬิกาพระสงฆ์สวดธรรมจักรเวลา 16:19 นาทีสมเด็จพุทธาจารย์วัดไตรมิตรวิทยารามกทมประธานจุดเทียนชัยวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2558 เวลา 21 นาฬิกาทอดผ้าป่าสามัคคีติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่เจ้าอาวาสวัดบึงตาหอม 087-820-1905 087-820-1905 ประธานดำเนินงานคณะกรรมการและคณะศิษยานุศิษย์วัดบึงตาหอมร่วมกันจัดงานอย่าลืมงานฉลองหลวงปู่ทวดเพื่อสมทบทุนสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ณวัดบึงตาหอมตำบลดอนเกาะกาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราวันที่ 12 ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2558 การเดินทางสะดวกอย่าลืมไปทำบุญครั้งนี้กันให้ได้นะครับขออำนาจแห่งบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกระทำครั้งนี้จงประมวลเป็นบุญญานุภาพแรงกล้าให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเทอญ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี ในงานฉลององค์หลวงปู่ทวดเพื่อสมทบทุนสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ทอดณวัดบึงตาหอมตำบลดอนเกาะกาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรางานเริ่มวันที่ 12 ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2558 เนื่องด้วยทางวัดบึงตาหอมและคณะกรรมการวัดได้ดำเนินการก่อสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่อันเป็นศูนย์รวมศรัทธาของสาธุชนทั้งหลายอันเป็นที่พึ่งทางใจบัดนี้งานก่อสร้างดำเนินการไปใกล้จะเสร็จแล้วแต่ยังขาดปัจจัยในการตกแต่งฐานและบริเวณรอบฐานเพื่อให้แล้วเสร็จสมบูรณ์จึงขอบอกบุญแด่ท่านสาธุชนทั้งหลายร่วมบริจาคทรัพย์เป็นเจ้าภาพในการก่อสร้างเพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ต่อไปกำหนดการวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2558 เวลา 14 นาฬิกาพระสงฆ์สวดธรรมจักรเวลา 16:19 นาทีสมเด็จพุทธาจารย์วัดไตรมิตรวิทยารามกทมประธานจุดเทียนชัยวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2558 เวลา 21 นาฬิกาทอดผ้าป่าสามัคคีติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่เจ้าอาวาสวัดบึงตาหอม 087-820-1905 087-820-1905 ประธานดำเนินงานคณะกรรมการและคณะศิษยานุศิษย์วัดบึงตาหอมร่วมกันจัดงานอย่าลืมงานฉลองหลวงปู่ทวดเพื่อสมทบทุนสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ณวัดบึงตาหอมตำบลดอนเกาะกาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราวันที่ 12 ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2558 การเดินทางสะดวกอย่าลืมไปทำบุญครั้งนี้กันให้ได้นะครับขออำนาจแห่งบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกระทำครั้งนี้จงประมวลเป็นบุญญานุภาพแรงกล้าให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเทอญ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีในงานฉลององค์หลวงปู่ทวดเพื่อสมทบทุนสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ทอดณวัดบึงตาหอมตำบลดอนเกาะกาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรางานเริ่มวันที่ 12 ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2558 เนื่องด้วยทางวัดบึงตาหอมและคณะกรรมการวัดได้ดำเนินการก่อสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่อันเป็นศูนย์รวมศรัทธาของสาธุชนทั้งหลายอันเป็นที่พึ่งทางใจบัดนี้งานก่อสร้างดำเนินการไปใกล้จะเสร็จแล้วแต่ยังขาดปัจจัยในการตกแต่งฐานและบริเวณรอบฐานเพื่อให้แล้วเสร็จสมบูรณ์จึงขอบอกบุญแด่ท่านสาธุชนทั้งหลายร่วมบริจาคทรัพย์เป็นเจ้าภาพในการก่อสร้างเพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ต่อไปกำหนดการวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2558 เวลา 14 นาฬิกาพระสงฆ์สวดธรรมจักรเวลา 16:19 นาทีสมเด็จพุทธาจารย์วัดไตรมิตรวิทยารามกทมประธานจุดเทียนชัยวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2558 เวลา 21 นาฬิกาทอดผ้าป่าสามัคคีติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่เจ้าอาวาสวัดบึงตาหอม 087-820-1905 087-820-1905 ประธานดำเนินงานคณะกรรมการและคณะศิษยานุศิษย์วัดบึงตาหอมร่วมกันจัดงานอย่าลืมงานฉลองหลวงปู่ทวดเพื่อสมทบทุนสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ณวัดบึงตาหอมตำบลดอนเกาะกาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราวันที่ 12 ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ.
2558 การเดินทางสะดวกอย่าลืมไปทำบุญครั้งนี้กันให้ได้นะครับขออำนาจแห่งบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกระทำครั้งนี้จงประมวลเป็นบุญญานุภาพแรงกล้าให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเทอญ